ของมาทำชูชิ
ซื้ออะไร
ชูชิ
น้องก็หาให้
ปาเกะอะไรนี่แหละมาแล้วว่าซื้ออะไรมาก
เฮ้ย ซื้ออะไร เดี๋ยวถามน้องก่อน เดี๋ยวหาเองก่อนเขาจะถาม ไหนสลาย
เขียวเยอะเยอะร้าน ร้านน้องอ้อนอะ
ไม่มีสลาย เดี๋ยวก่อนถามน้องก่อนถามน้องภาษาก่อน คุณทักไม่ชอบซื้ออันนี้มันจะไปทำชูชิ เดี๋ยวก็ซื้ออันนี้ด้วย เราลองทำครั้งแรกเราซื้อขวดน้อยก่อนนะ มันจะใช่แล้วอันนี้เหรอน้องบอกว่าอันนี้ ซื้อขวดใหญ่แล้วติ โอเค นี่เท่าไหร่ ขวดน้อยมันก็สิน้อยพอได้ อ๋อขวดใหญ่เลยแหละโอเค เราซื้ออันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยว ถ่ายได้ ร้านไม่อยู่นะ ซื้ออันนี้ด้วยเอาสาลายอยู่ไหน ได้ครบแล้วเนี่ยเห็นไหม ได้ครบแล้วน้องหาให้ ไม่ชอบก็ได้นี่ ได้ปลาร้า ปลาร้านี่ โอเค อะไร ได้อะไรอีก แล้วก็ มันไม่ใช่สาหร่าย นึกว่าสาหร่ายไม่ใช่ โอเคเรามาตรงนี้ก่อน หาสาหร่ายบอก สาหร่ายมันจะอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย อันนี้มันอย่าง อันนี้สาหร่าย สองอันเลยเนาะ ขอบคุณมากๆนะ น่ารักมากอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมเหรอ อันนี้แบบ ซื้อสองอัน อ้าวมีสองแบบแล้วเนี่ย ร้อยกว่าอันนี้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปดูจะวุ่นวายใช่อันนี้ละมั้ง เป็นแผ่นเห็นไหม เอากับบอกเลยมันไม่รู้เรื่องเลยนะเดี๋ยวนะ <laughs> วุ่นวาย แบบไหนดีเพื่อนซื้อมาให้เนี่ยแบบนี้กัน น่าจะแบบนี้ วุ่นวาย น่าจะอาจ โอเคเราได้ละซื้ออันนี้ไปคืนเพื่อนหน่อยสี่สิบบาท เอาให้พอ ซื้อไปคืนมันเลย เพื่อนไม่เอาซองน้อยด้วยนะ อันนี้ซองหมดเลยนะดู ก็ซื้อซองไง ทีนี้แม่ชอบก็จะซื้อข้าวเม่าบ่ ให้ข้าวเม่าตัวนี้ ที่จังไหนกินแล้วเนาะเนี่ยเนาะ อันนี้ข้าวเม่าด้วยนะ ว่าทินบูดสี่สิบบาทเท่านั้นไม่ของเมาเด็ก ของเอง อ๋อเป็นขนมสั้นสำเร็จรูปก็มาเนี่ย ที่บ้านแม่โชคก็มีไหนๆก็มาแล้วมาดูผัก โอ้ my god แม่โชคจะมันบู ลืมว่าจะ ดูตัว ที่เฮ็ด ขนมสั้นมีไหม โอเค ดูใบตองนะคะขนมสั้น ปลาสำเร็จรูปเหรอปลาดุกนี่เนาะ ปลาดูปลาดุกเขาก็หั่นมาแล้วอันนี้ปลาดุกแท้ๆหรือปลาสลิด ไม่ใช่น่าจะเป็นปลาดุกนะ ไม่ใช่เย็นนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวปลาดุกดูมา ปลาดุก ปลาดุกไปจังหน่อยก่อน พอลูกมาลูกไม่มาสักที <laughs> ซื้อมาแล้วเจ้าของกินเอง มันเห็น เดินไปทาง ซื้อผลไม้ แกงส้ม อยากกินแกงส้มใส่นี่ ผักอันนี้ สี่บาท ผักกะหล่ำ กะหล่ำใหม่ๆแล้วเนี่ย โลเหรอ อ๋อ อันละแค่สี่บาท ใหม่ๆ อ๋อไปแบ่งกันเรียบร้อย ป่า ไปดูลูกเป็นลูกได้ไหม